AIRA Financial Group เนี่ยนะครับเอ่อมาร่วมงานมหกรรมทางการเงิน Money Expo สองพันยี่สิบสอง ที่ระยองวันนี้นะครับ เราขนบริการทางการเงินมาเติมเต็มความสุขและความสะดวกสบายนะครับให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ลูกค้าทุกท่านเนี่ยที่ผมหมายถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจนะครับเป็นธุรกิจขนาดเล็กกลางใหญ่ นะครับหรือลูกค้ารายย่อยที่เป็นลูกค้าบุคคล สามารถมาใช้บริการของ AIRA Group ได้ทั้งหมดนะครับนะผมขอเริ่มจากตัว AIRA Leasing นะครับ นะครับสมมุติว่าเอ่อกลุ่มธุรกิจทางการเงินเนี่ยนะครับต้องการที่จะขยายธุรกิจนะครับ แล้วยังเอ่อไม่ต้องการที่จะลงทุนด้วยเงินตัวเองทั้งหมดนะครับ สามารถที่จะใช้ทรัพย์สินเครื่องจักรอุปกรณ์ที่จะลงทุนเพิ่มเนี่ยนะครับ มากู้ผ่านการเช่าซื้อหรือ leasing กับเราได้นะครับ ตัวลูกค้าเองนะครับอาจจะมีโครงการกับหน่วยงานราชการนะครับ ประมูลงานได้นะครับ อยากเสริมสภาพคล่องตัวนี้เรามี project finance ที่จะสนับสนุนให้กับธุรกิจนะครับ เพื่อให้เติบโตแล้วก็ขยายธุรกิจ นะขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเสริมเศรษฐกิจของประเทศให้แข็งแรงขึ้นด้วยสำหรับธุรกิจเองที่อาจจะไม่ได้ขยายแต่ต้องการสภาพคล่องเพิ่มนะครับ สามารถมาใช้บริการ Factoring กับ AIRA Factoring ได้ ถ้าลูกค้ามีเงินเหลือ นะครับ มีเงินเหลือเนี่ยอยากลงทุนนะครับ มาที่ AIRA Security นะครับ มาลงทุนในหลักทรัพย์ หรือจะใช้บริการ Asset Management ก็ได้นะครับ ขยายธุรกิจต้องการเงินเพิ่มมาที่ AIRA Leasing มีบริการ Project Finance เช่าซื้อ Leasing มาที่ AIRA Factoring นะครับที่สามารถเสริมสภาพคล่องนะครับให้มีเงินหมุนเวียนในธุรกิจมากขึ้น สำหรับพนักงานของบริษัทของท่านทั้งหลายนะครับ ซึ่งเป็นพนักงานเป็นลูกค้ารายย่อยเป็นลูกค้าบุคคลนะครับ สามารถมาเทรด กับ AIRA Security ได้มาลงทุนกับ AIRA Security ได้นะครับ และสามารถที่จะใช้บริการของ A-Money ซึ่งเป็นสินเชื่อ Personal Loan นะครับ ให้กับพนักงานทุกท่านนะครับ รวมทั้งท่านลูกค้าที่เป็นรายย่อยทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ถ้าได้รับการอนุมัติและเบิกใช้ตามเงื่อนไขนะครับนะฮะจะได้รับกระเป๋าใบนี้ ไปทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ Money Expo ครั้งนี้นะครับ สอง สาม สี่ กันยานะครับ